การแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้าย ที่มีการถ่ายทอดสดโดยเข้ารหัสสัญญาณ และดำเนินการโดยระบบ โอ ที เอ ของกล่องเครื่องรับระบบโทรทัศน์ดาวเทียมนั้น ล่าสุดกกทได้รับแจ้งจากสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติว่า สัญญาณออกอากาศการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้ายในประเทศไทย ยังคงมีการแพร่กระจายละเมิดลิขสิทธิ์ในดินแดนของประเทศอื่น ซึ่งนอกเหนือจากลิขสิทธิ์ที่ได้รับตามข้อกำหนดของสหพันธ์ ทางนี้สหพันธ์ได้ขอให้ผู้ได้รับลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดในประเทศไทยดำเนินการแก้ไขการเข้ารหัสที่ส่งผ่านสัญญาณดาวเทียมให้เป็นไปตามข้อกำหนดและมาตรฐานของสหพันธ์โดยด่วนที่สุด โดยมีเงื่อนไขในการดำเนินการดังต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่ง ให้ดำเนินการการเข้ารหัสในการส่งสัญญาณผ่านดาวเทียมตามมาตรฐานของฟีฟ่า ข้อที่สอง ในส่วนของบริษัทไทยคมจำกัดมหาชน ผู้ควบคุมระบบและผู้ให้บริการกล่อง เอส ที บี จะต้องเข้ารหัสในรูปแบบที่ฟีฟ่ากำหนดไว้เท่านั้น ข้อที่สาม ในกรณีที่ผู้ให้บริการใดไม่สามารถเข้ารหัสเป็นไปตามมาตรฐานที่สหพันธ์กำหนด ฟีฟ่ามีความจำเป็นต้องตัดสัญญาณที่จะส่งไปเผยแพร่ให้ผู้บริการนั้นๆ ทั้งนี้หลังจากที่กสทช.ได้รับหนังสือฉบับดังกล่าวจากกกท.แล้ว ก็ได้มีการเชิญฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องประชุมกันอย่างเร่งด่วน ผ่านระบบออนไลน์ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกา ซึ่งผลการประชุมจะมีการแจ้งให้ทราบต่อไป